เข้าไปถึงเนี่ยมีเท่าไหร่ก็หมดใครรวยเพราะการพนันมั่งและยิ่งยิ่งเดี๋ยวนี้มันมีเล่ห์เหลี่ยมมันมีอุปกรณ์ในการที่จะโกงเยอะ
มีกล้อง
ใช่
<laughs> มี
มีกล้องแล้วก็สั่งการเลย
สั่งการ
คุณไม่มีสิทธิ์ชนะเลยถ้าคุณได้เนี่ยคุณออกจากบ่อนไม่ได้หมดแล้วก็ยังกู้ยืมพนัน
จำมอเตอร์ไซค์
จำทุกอย่าง
<laughs> จำ
จำลูกจำเมียจำหมดแหละถ้าจำชีวิตตัวเองได้บางคนมันก็จำชีวิตตัวเอง
ครับ
ไม่เหลือแม้แต่ความเป็นคน ขอโทษนะคะใครไปเล่นก็รับรองเสียลูกเดียวคุณไม่ต้องคิดว่าคุณจะได้ก็ไปถึงเนี่ยมีเท่าไหร่ก็หมด ใครรวยเพราะการพนันมั่งและยิ่งยิ่งเดี๋ยวนี้อย่างที่ท่านว่าเนี่ย มันมีเล่ห์เหลี่ยมมันมีอุปกรณ์ในการที่จะโกงเยอะ
มีกล้อง
ใช่
<laughs> มี
มีกล้องแล้วก็สั่งการเลย
สั่งการ
คุณไม่มีสิทธิ์ชนะเลยถ้าคุณได้เนี่ยคุณออกจากบ่อนไม่ได้บ้านเราเนี่ยนะคะไอ้พูดถึงเรื่องการพนันเนี่ยมันเล็กๆน้อยๆเต้าหอยปูปลาอะไรเนี่ยเราก็เห็นอยู่เพียงแต่ว่ามันก็ไม่มีใครชนะเจ้ามือหรอก
ครับ
ก็เล่นไปเล่นมาพอได้มันก็อยากจะเล่นต่อเล่นไปเสียจนหมดตัวนั่นแหละ
อืม
หมดแล้วก็ยังกู้ยืมพนัน
จำมอเตอร์ไซค์
จำทุกอย่าง
<laughs> จำ
จำลูกจำเมียจำหมดแหละถึงเวลาคนมันจะจำ
ครับ เออ
มันจำไม่ได้แต่ถ้าจำชีวิตตัวเองได้บางคนมันก็จำชีวิตตัวเอง
ครับ
มีนักการเมืองเราบางคนเนี่ยไปเล่นที่กัมพูชา นะคะ ก็เล่นจนหมด เนี่ยขนาดคนระดับนี้นะเล่นยังไงไม่รู้จัก
ระดับ
เหลือค่ารถกลับบ้านมาบ้าง
ระดับนักการเมือง
อ๋อนักนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีนั่นแหละ แล้วก็เล่นจนหมดจนกระทั่งออกมาไม่ได้
ยืมเงินเขาต่อมั้ง ที่ออกมาไม่ได้
ยืมเงินก็ต่อแล้วสุดท้ายมาเนี่ยก็ ก็กลับไม่ได้ต้องให้นักการเมืองผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าพ่อจากเมืองไทยเนี่ยไปเอาตัวมา พอไปเอาตัวไปรับไปรับตัวคงไปค้ำประกันไปอะไรเงี้ย นะคะเดี๋ยวไม่ทราบว่าไปยังไงแต่ทราบแต่ว่าไปเอาตัวมาก็เป็นหนี้ชีวิตเขาตลอดชีวิตนั่นแหละเขาสั่งให้ทำอะไรก็ได้
อ๋อ
กลับมาอยู่เมืองไทยนะคะเพราะเห็นแล้วมันเศร้าใจมันไม่เหลืออะไรไม่เหลือแม้แต่ความเป็นคน
ครับ
เราเคยได้ยินบางแห่งเนี่ยพอจะกลับมาเนี่ยเขาให้คลานออกมาลอดขาออกมาจะได้ซ้ำไปมันไม่เหลือศักดิ์ศรีความเป็นคนเลยทำให้มันสะใจ
อ๋อ
อย่างที่รัชกาลที่ห้าท่านว่าเนี่ยแหละท่านถึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้ยกเลิกหมดเลยท่านไปเห็นหมดแล้วมันไม่เหลืออะไรเลยอะไรเงี้ยนะคะมันไม่เหลือจริงเล่นไปนี่เสียนึกว่าตัวเองจะได้คืน
ครับ ครับ
นะคะเพราะแล้วยิ่งเล่นในบ่อนเนี่ยมันยิ่งมีเทคโนโลยีอะไรเข้ามาช่วยถ้าเราดูในหนังอะเนาะอย่างที่ท่านว่าเนี่ยมีกล้องอยู่ข้างบนแล้วถ้าคุณ
ครับ
ได้เงินเขาเนี่ยไม่มีทางได้ออกจากบ่อน
ครับ
เขาก็จะสกัดไว้เลย แล้วก็เอาไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยไปเล่น เพราะฉะนั้นมันไม่มีทาง มันก็คือการเสี่ยงโชคมันรวยเพราะการเสี่ยงโชคได้ยังไง
ครับ ครับ
แล้วยิ่งการเสี่ยงโชคที่มีการโกงกันแล้วก็การจัดการทั้งหลาย คุณยังไม่มีทาง
ครับ
อย่างมาก ถ้าคุณเป็นขาประจำแล้วเขารู้ว่าคุณมีเงินเยอะเขาก็ให้ค่ารถกลับบ้าน
อืม
ให้คุณเหลือค่ารถกลับบ้าน
แล้วเขาก็เขาก็บอกที่หลังอย่ามาอีก
อะไรเงี้ย อ่า มาอีกก็เอามาเยอะๆ
<chuckles>